สวัสดีนะครับ มาดูการปลูกกล้วย ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มเงาเยอะ ผมดูแล้วว่าไม่เหมาะนะครับสำหรับพื้นที่นี้ การจะปลูกกล้วยให้ได้ผลผลิตดี ควรจะเป็นที่ซึ่งเป็นกลางแจ้ง เป็นกลางแจ้งแล้วให้ เขาได้รับแดดแดด ทั้งวันเลยนะครับ ส่วนของผมนี้ผมปลูกไว้นานแล้ว พอดีว่า ปลูกใกล้ร่มเงาของต้น มะกรูด ฝั่งนี้ต้นลิ้นจี่ ช่วงเช้าก็จะได้รับ แดด รับแดดบ้างนะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายเข้าไปนี้ เขาจะไม่ได้รับแสงเลย ทำให้การเจริญเติบโต การเจริญเติบโตหรือการออกดอกออกผลนี้ไม่ค่อยดีนะครับ อย่างพวกหน่อ ก็ออกน้อย ต้นก็ค่อนข้างจะสูง แล้วผลผลิตก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูหัวปีเขาก็เล็ก แล้วดูเครือของเขาสิครับ จำนวนเครือก็เล็กนิดเดียว ลูกก็เล็กหวีก็เล็กสั้นๆลักษณะไม่สมบูรณ์นะครับ ซึ่งว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเลยถ้าจะปลูกใต้ บริเวณที่มีไม้ใหญ่หรือบริเวณร่มไม้ ทั้งที่ดินก็ดีนะครับ พวกดินนี้อ่ะผมไม่เคยให้ขาดปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยคอก รดน้ำตลอดให้ดินชุ่มชุ่มชื้นตลอด แต่ว่าการเจริญเติบโตนี้ก็ได้ไปทางสูงนะครับ ได้ไปทางสูง แต่ผลผลิตนี่ก็ ไม่ค่อยสวยไม่เหมาะสมหรอกครับแต่อาศัยว่าปลูกไปแล้ว ก็ จะตัดทิ้งก็เสียดายก็เลยปล่อย ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมปลูกอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสวนกลางแจ้ง ผลผลิตการเจริญเติบโตก็ดีมาก เพียงแต่ว่าต้อง ดินเขาต้องมีความชื้นควรจะให้น้ำตลอดนะครับ การปลูกกล้วยอยากอยากให้ได้ผลดีก็ต้อง ให้น้ำตลอด กับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่แนะนำว่าจะปลูกกล้วย ควรจะปลูกกลางแจ้งที่มีร่มเงา ไม่มีร่มเงาของไม้ใหญ่มาบดบังนะครับ ควรจะได้รับแสงให้ ตลอดทั้งวัน นะครับ เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆ ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ